วันนี้นะครับเรามาดูสหกรณ์โคนมต้นแบบที่สหกรณ์โคนมสีคิ้วจำกัด ซึ่งปีที่แล้วนะครับเราได้ทำที่สหกรณ์โคนม Thai-Denmark ซับกระดานจำกัด วันนี้เราได้มาคัดเลือกจาก 15 สหกรณ์ให้เหลือสหกรณ์เดียวก็ได้แก่สหกรณ์โคนมสีคิ้วนะครับ ซึ่งเราจะพัฒนาเป็นสหกรณ์โคนมต้นแบบ เราได้ลงพื้นที่เข้าไปดูแลเกษตรกร พร้อมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการรีดนม ขั้นตอนในการตรวจน้ำนมก่อนที่จะส่งน้ำนมดิบเข้ามาสู่สหกรณ์ในส่วนนี้เราก็มีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมของสคเข้ามาดูแล เพื่อที่จะให้น้ำนมดิบที่ส่งมายังสหกรณ์ได้มาตรฐานที่จะนำนมเข้าสู่กระบวนการผลิต
ปีที่แล้วนะคะ มีสมาชิกที่ส่งนมให้กับสหกรณ์จำนวน 64 ฟาร์ม มีปริมาณน้ำนมดิบวันละ 12 ตันต่อวัน สมาชิกจะประสบปัญหาด้านคุณภาพน้ำนมดิบเกี่ยวกับด้านคุณภาพ SCC ของสมาชิกจะสูงมากทำให้สมาชิกถูกตัดราคา ทางอสคนะคะ ได้เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับพัฒนาคุณภาพด้าน SCC แล้วก็จัดอบรมให้กับสมาชิก หลังจากที่ได้รับการอบรมจากอสคแล้วนะคะ สมาชิกมีคุณภาพน้ำนมดิบที่ดีขึ้นทำให้สหกรณ์ได้รับคัดเลือกเป็นสหกรณ์โคนมต้นแบบประจำปี 2565 สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น และมีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
สหกรณ์ของเราดำเนินธุรกิจ 5 ธุรกิจด้วยกัน ธุรกิจแรกคือธุรกิจรวบรวมน้ำนมดิบ ธุรกิจที่ 2 คือธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายให้แก่สมาชิก ธุรกิจที่ 3 คือธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจที่ 4 คือธุรกิจรับฝากเงินออม ธุรกิจที่ 5 คือธุรกิจแปรรูปอาหารสัตว์ TMR สหกรณ์ของเราได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับชาติปี 2563 และได้รับรางวัลซันเดอร์การ์ดปี 2565 ครับ
ถ้าน้ำนมคุณภาพดีนะครับ เกณฑ์การรับซื้อรายได้ของสหกรณ์ก็จะเพิ่มขึ้น เกษตรกรก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อให้เกษตรกรเป็นอาชีพที่ยั่งยืนสืบต่อไปในอนาคต
สหกรณ์โคนมสีคิ้วจำกัด